แค่การเดินก็สามารถเปลี่ยนเป็นการฝึกสมองได้ การเดินจงกรมไม่ใช่เพียงแค่การก้าวเท้าช้าๆ แต่คือการฝึกสมาธิจดจ่อหรือ attention training ที่ช่วยลดความหลงลืม และเสริมการทำงานของสมองส่วนที่เกี่ยวกับความจำและการโฟกัส การเดินจงกรมในพระพุทธศาสนา เป็นการฝึกเจริญสติผ่านการเคลื่อนไหวของร่างกาย โดยผู้ปฏิบัติกำหนดรู้ทุกก้าวย่าง เช่น ยก ย่าง เหยียบ ซึ่งถือได้ว่าเป็นการฝึก attention training ในเชิงวิทยาศาสตร์การรู้คิด การกำหนดรู้อย่างต่อเนื่องนี้ช่วยกระตุ้นกระบวนการทำงานของสมอง ส่วนที่เกี่ยวข้องกับ executive function ได้แก่ working memory ความจำเพื่อใช้งานทันที inhibitory control การยับยั้งสิ่งรบกวน และ cognitive flexibility ความยืดหยุ่นทางคิด ส่งผลให้ลดความหลงลืม และเสริมสร้างสมาธิ ยิ่งไปกว่านั้น การปฏิบัตินี้สอดคล้องกับทฤษฎี Embodied Cognition ซึ่งเสนอว่าการรับรู้และการคิดไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในสมอง แต่เป็นผลรวมของการปฏิสัมพันธ์ ระหว่างสมอง ร่างกาย และสิ่งแวดล้อม การเคลื่อนไหวช้าๆ อย่างมีสติ จึงไม่ใช่เพียงกิจกรรมทางกาย แต่เป็นสื่อกลางที่ช่วยให้จิตใจเกิดความตระหนักรู้ หรือ mindfulness และการเรียนรู้ที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น การเดินจงกรมไม่ใช่เพียงการก้าวช้าๆ ไปข้างหน้า แต่คือการฝึกสมองให้ตื่นรู้อยู่กับปัจจุบัน ทุกก้าวที่เรากำหนดรู้ คือการฝึกความจำใช้งาน ให้แข็งแรงขึ้น ฝึกการยับยั้งสิ่งรบกวน และฝึกการปรับตัวของความคิด สมองจึงค่อยๆ จดจำได้ดีขึ้น ไม่หลงลืมง่าย ในแง่วิทยาศาสตร์ นี่คือการฝึก attention training ที่ช่วยป้องกันสมองจากความเสื่อมตามวัย ส่วนในแง่พุทธศาสตร์ นี่คือการฝึกสติที่ทำให้ใจตั้งมั่น ทุกก้าวจึงไม่ใช่เพียงก้าวของร่างกาย แต่เป็นก้าวแห่งสติและปัญญา เมื่อเราลองเดินจงกรมอย่างมีสติ จะสัมผัสได้ว่า ความจำของเราแจ่มชัดขึ้น ใจสงบขึ้น และชีวิตก็เบาสบายขึ้น การเดินแต่ละก้าวจึงกลายเป็นของขวัญที่ช่วยให้เราไม่เป็นคนขี้ลืม แต่เป็นคนที่มีสมาธิและจดจำสิ่งสำคัญได้อย่างมั่นคง